เออเอาใหม่เอาใหม่ดิ
แฮงว่าบ่ได้แคปรูปเลยเฮ้ยเอาไปส่งเป็นไฟล์ก็แล้วโลดแล้วตอน
เอาใหม่ assignment หนึ่ง assignment หนึ่งใช่ไหมอาจารย์ให้ทำ
ส่งไปเลยล่ะลง
เอ่อเนี่ยให้ทำไอ้สามก้อนนี้ใช่ไหม
ส่ำนั้นเลยบ่ แค่นี้น่ะ
ก้อนแรกที่เราจะทำคือไอ้ก้อนคอนเทนเนอร์ที่หนึ่งก็คือ
ไฟล์เดียวเลย ไฟล์ใดส่งมา
gen hoc
ส่งไฟล์
เอาส่งมา ส่งมาใหม่บ่
gen hoc เสร็จปุ๊บ อ่ะเรามาเริ่มที่ gen hoc เลย
หรือว่าอันเก่า
บ่มึงใส่
gen hoc เนี่ยเราจะเริ่มที่ไฟล์ image feature
ดอทดาร์ตไว้ไหน
ความค่าที่กัน
ไฟล์ image feature ใน main ใช่ไหมเราก็เขียนวิธีการเขียน service แบบปกตินี่แหละ
แต่ส่งไปได้เลย
มันก็แยกออกมา
เขียน service ปกติปุ๊บโดยที่เรารับอะไรเข้ามาเราจะรับอ่า
โอเค
image ที่เป็น base หกสิบสี่เข้ามา
โอเคโอเค
พอเราเข้ามาปุ๊บมันจะไปเรียกใช้เอ่อไอ้ read read ฟังก์ชันเนี้ยก็แปลงจากหกสิบสี่ก็ decode มาปุ๊บปุ๊บให้เป็นรูปภาพรูปภาพเสร็จปุ๊บก็ส่งไปที่ method gen hoc อยู่ที่นี่
เก็ตฮอกเก็ตเหี้ยอะไรเก็ตเก็ตฮอก
เออเออก็ได้อ่ะมันก็จะทำการ gen ค่า hoc ขึ้นมาให้เราอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันมากเพราะอันนี้ก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
อาที่อาจารย์พาทำไม่ใช่เหรอ
อืมก็อาจารย์รู้อยู่เหรออาจารย์คงไม่ถาม
เราไม่รู้ไง
ไม่แกก็รู้หมดทุกอย่างแล้วนะ
<laughs> แล้วพอพอได้ค่า hoc เสร็จปุ๊บมันก็จะส่งค่า hoc กลับมาเนี่ยแหละไอ้ image feature ทำแค่นี้
ตั้งแต่แรก
ส่ง base หกสิบสี่ไปแล้วก็ได้ hoc กลับคืนมาอันนี้คือคอนเทนเนอร์ตัวแรกที่เราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทำคอนเทนเนอร์
ก็มันจะเป็นยังไง
hoc
น้องเป็นตัวเลข
อืมมันคือตัวเลขมันคือ feature มันคือตัวเลขมันคือเวกเตอร์
แล้วที่มันจะเป็นหลายๆอันปะ
ตัวเลขสีพิกเซลของรูป
ที่สอง
เป็นเวกเตอร์
ประมาณนั้น
เวกเตอร์สีของรูปอะ
ไอ้ base หกสิบสี่มันจะเป็นตัวยึกยือยึกยือใช่ไหมแกมันเอามาประมวลผลไม่ได้ไอ้รูปภาพเหมือนกันรูปภาพมันก็เอามาประมวลผลได้แหละแต่ว่าการการสกัดเอา feature มันจะได้ feature ที่จำเป็นมากกว่ามันจะพยากรณ์มันจะเอาไปทำงานได้ดีกว่าดีกว่าเอารูป original original มันมันมีเลขของมันก็จริงแต่ว่าเราเอารูปนั้นไปแปลงเป็นเวกเตอร์ใช่ไหมมันก็ได้เวกเตอร์มานั่นแหละอันนั้นก็ใช้ได้แต่ว่าใช้ได้ไม่ดีเท่าแค่นั้นเองไม่งั้นมันคงไม่มีไอ้พวก feature ไอ้พวกนี้ขึ้นมาหรอกอะไรแบบนี้อันนี้อาจารย์ให้ใช้แบบเอ่อ get hoc feature ต่อไปอันนี้อันไอ้ก้อนคอนเทนเนอร์ตัวแรกเสร็จแล้วนะต่อไปก้อนคอนเทนเนอร์ก้อนคอนเทนเนอร์ตัวที่สองก็คือไอ้ car brand กูพูดเสียงดังอ่าไอ้
ไม่เคย
image feature เสร็จปุ๊บไม่สิต่อไปแล้วก็ไป train model ไป train model ก่อน train model train model ไอเนี่ย train model train model อันนี้ส่วนใหญ่เราเขียนกันเองทั้งนั้นถ้า step ของฉัน train model ใช่ไหมก็ เริ่มที่อ่านรูปเข้ามาก่อน อ่านรูปที่เราจะใช้ train เข้ามาก่อน ต่อไปก็ save ลงที่ไฟล์ pickle อันนี้ก็โหลดกลับคืนมาเพราะว่ามันจะได้ใช้ก็คือโหลดกลับมา
แล้วเราต้องยังต้องใช้ไอ้ นี่ถูกสิบสี่อยู่ปะ
ของอันไหนหรอ
ในในฮอกอะ ในไอ้ image feature อะ
Image Feature ต้องใช้ list หกสิบสี่ เพราะว่าเราส่งมาเป็นหกสิบสี่ใช่ไหมล่ะ base หกสิบสี่ มันมันมันเป็นแบบนี้แก เวลาแกส่งใน Postman ใช่ไหมแกส่ง
อ่ะฮะ
base หกสิบสี่มาใช่ไหม base หกสิบสี่แกส่งมาปุ๊บ มันก็จะเข้า method read หกสิบสี่ใช่ไหม มันจะแปลงจาก base หกสิบสี่เป็นรูปภาพให้แก เนี่ยประโยชน์ของฟังก์ชัน read หกสิบสี่
ไม่หมายถึงว่า คือตอนที่เอาไปเอารูป รูปที่ได้จากไอ อันเนี้ยคาแบนอะ
คาแบน ทางไหนไป
คาแบนมันจะมีไอ image to hog ใช่ไหม
image ตรงไหนวะ
อันแรกเลย main imp ib
ไม่เห็นอ่ะตรงไหนดีไหน ตรงไหน
เอ้า ไม่ได้ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูโปรแกรม
อันนี้ฉันดูโค้ดของ train car model นะ เราต้อง train โมเดลก่อน
นั่นแหละ ก็อันแรกเลย
อันแรก ไหนวะ
อันที่สี่ก็ได้
แกแกใช้โค้ดฉันใช่ไหม ฟังก์ชันไหนนะ
image to hog
image to hog อ่า image to hog ใช่ไหม ฟังก์ชัน image to hog เราก็
ไม่ไม่ที่จ็อบมันอธิบายก็คือมันมันยังไม่ยุ่งกับฟังก์ชันมันไปอธิบายโค้ดแต่ละลำดับก่อนแล้วมันค่อยเรียกกลับมาฟังก์ชัน เข้าใจไหม เลื่อนไปข้างล่างก่อน
เลยอยากรู้ฟังก์ชันก่อน
อันไหนก็ได้อะไรอันไหนก็ได้
เอาเป็นทีละ step ดีกว่าไหม
ถ้าไปทีละ step อะเลื่อนลงไปก่อน
อืม ถ้าถ้า step ก็เริ่มจาก read data train เห็นไหม
เห็นบอก
ก็ก็อ่านไฟล์ data เข้ามาเฉยๆนี่แหละ อ่ะเราก็จะไปเรียกใช้ read data ใช่ไหมที่ฉันเขียนฟังก์ชันไว้ ไอ้ read data ก็ ก็วน loop ตามโฟลเดอร์วน loop เข้าไปในโฟลเดอร์ก็วน loop เอารูปแต่ละรูปมาใช่ไหมอ่านรูปเข้ามาเห็นไหม cv สองจุด imread อ่านรูปเข้ามาได้รูปแล้วนะ i img คือรูป เอารูปไปแปลงเป็น hog ก็ใช้ method image to hog เห็นไหม ก็ไปเรียกใช้ method image to hog ก็ทำการ encode จะได้ออกมา สอง ค่าคือ ค่า v มันเป็นค่า true false นี่แหละกับ buffer เสร็จปุ๊บเอา buffer นั้นไป encode เป็น base หกสิบสี่ เห็นไหมเอาไป encode เป็น base หกสิบสี่เห็นอยู่เนาะ บี หกสิบสี่ encode เนี่ยเห็นไหมบรรทัดนั้นเห็นใช่ไหมเอา buffer ไป encode เป็น base หกสิบสี่ใช่ไหมนั่นแหละเราจะได้ base หกสิบสี่มาแล้วเอา base หกสิบสี่นั้นน่ะอ่าไปต่อหัวมันเอาหัวมันไปต่อคำว่า image data เอาไปต่อเป็นเป็นส่วนหัวมันเฉย
ตอนไหน
ๆอืมเพราะว่าตอนที่เราส่งตอนนั้นมันมีส่วนที่มันเป็นหัว ตอนที่เราไป gen ในในเว็บอะมันมีส่วนหัวใช่ไหมส่วนหัวกับส่วนที่มันเป็นข้อมูลไอ้นี่เหมือนกันเราเราต่อส่วนหัวให้มันเพื่อว่ามันจะได้เป็นรูปแบบเดียวกันเฉยๆอ่ะต่อส่วนหัวไปเสร็จปุ๊บก็ยิง request ไปที่คอนเทนเนอร์อันแรกที่เราสร้างอ่ายิงไปปุ๊บก็จะได้ hoc กลับคืนมาใช่ไหม
อันนี้คือโยงไปหาฮอกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เห็น request get
ถ้าสรุปคือตรงฮอกอันนั้นคือเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม ดีหกสี่ถ้าทำจากจากจาก train car model ไปอ่ะ
train car model ไปใช่ใช่ใช่เพราะว่า train car model มัน
มันเป็นหมื่นสี่มันเป็นหก
ใช่มันมันเป็น base หกสี่แล้ว อืมเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่หน้าเว็บเราให้มันทำงานของมันเองมันก็เลยต้องทำอย่างนี้มันก็ยิงไปแล้วมันก็มันมันได้ค่า hoc กลับมาใช่ไหมมันก็เอาค่า hoc กลับไปกลับไปเก็บไว้ในไว้ในตัวแปรไว้ในอะไรของเราที่เราทำการ list ไว้มันก็จะเก็บไว้ที่ตัวแปร data อ่า data set hoc เห็นไหมนั่นแหละมันจะเก็บค่ารูปที่มันแปลงเป็น hoc แล้วอ่าพอแปลงเสร็จฉันก็เอาไปเก็บไว้ในไฟล์เผื่อได้ใช้ในอนาคตก็เซฟไว้ในไฟล์นั่นแหละ เสร็จปุ๊บก็ข้อมูลที่มันได้มาเป็น hoc ใช่ไหม เอาไปแปลงให้มันเป็น array อยู่ที่หัวข้อ convert list to array เห็นไหม convert list to array อันเนี้ย
ไหนอ่ะ
เอเห็นจะอยู่ไหนวะเนี่ย load data train อะเห็นไหม load นะไม่ใช่ read load
โหลดอยู่ไหน
มันไม่มันมันไม่มันไม่บอกบรรทัดให้ฉันน่ะฉันก็บอกไม่ถูกเออเออ cell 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 ที่เจ็ดแกเห็นเลขเซลไหม
โหลด Data from พี ซี
ไอ้ไอ้เซลที่เจ็ดนะไอ้เซลที่เจ็ดฉันเป็น convert list to array นะลองเลื่อนลงอีกอันนึงเห็นไหม
Change to อะไร
อ่า convert list to array ก็คือเอาเอาไอ้ไอ้ hoc ที่มันเก็บเป็น list เป็น list เป็น list ของใครของมันอะมาแปลงเป็น array ก่อน
อืม อ่ะ
อ่ะมาแปลงเป็น array เพื่อจะได้แยก x แยก y x ก็จะตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนี้จนถึงตัวนี้แล้วตัวสุดท้ายมันจะเป็นผลเฉลย อะไรประมาณนี้ ก็ถ้าอ่านนี้เนาะเอาทุกบรรทัด เนี่ยเอาทุกบรรทัดที่มันเป็น colon เฉยๆเอาทุกบรรทัดนะแล้วก็ อ่าคอมมาตั้งแต่บันตั้งแต่คอลัมน์ที่ศูนย์ จนถึง ก่อนลบหนึ่งใช่ไหมก่อนบรรทัดสุดท้ายเอ้ยก่อนคอลัมน์สุดท้าย คำว่าลบหนึ่งคือก่อนคอลัมน์สุดท้าย อ่ะ ไอ้ y ก็เอาทุกบรรทัดเหมือนกันแต่เอาเฉพาะคอลัมน์ สุดท้าย คือลบหนึ่งคอลัมน์สุดท้าย อ่า ต่อไปก็เอามาเช็คว่า Data มันมีขนาดเท่าไหร่ ก็ dot shape ไป อันนี้ฉันทำควบเลยก็คือโหลด Data Test เข้ามาเลยก็ step เดียวกันกับเมื่อกี้แหละก็เก็บไว้ในไฟล์จะใช้ก็ค่อยโหลดมา แล้วก็ convert ให้มันเป็น array ปั๊บปั๊บปั๊บก็เก็บไว้ในตัวแปรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่าต่อไปจะเป็นส่วนสำคัญแล้วไอ้ train model train model decision tree เอาเหรอกูอ่านว่า decision เลย ก็สร้างแล้วก็ฟิตเข้าไปก็ฟิตค่า x ค่า y เพราะว่าเราทำแล้วมันมันก็ฟิตเข้าไปปกตินี่แหละฟิตเสร็จใช่ไหมก็ทำการ predict เอา x x test ที่เราที่เราอ่านมาน่ะ x test อ่านมาตอนที่สองอ่ะก็เอาไป predict ดู มาดูค่านู่นนี่นั่นก็ดูค่า accuracy นู่นนี่นั่น ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำไม accuracy คูณร้อย
ฮะ
มันจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์
คูณร้อยให้ให้มันกลายเป็นไอ้นี่
สี่
ให้มันสูงสุดแค่หนึ่ง
มันออกมามันเป็นศูนย์จุดสี่เจ็ด
อืมนั่นแหละก็มี confusion matrix ก็ดูเป็นอยู่หรอก แล้วก็ เรา train เสร็จใช่ไหมเราก็ save โมเดลเก็บไว้เพื่อได้เอาไปใช้ใน ในใน part หน้า ฉัน train อยู่สามโมเดลมั้งอันนี้ XGBoost ก็ train ปกติเลยคำสั่ง train ก็ train ปกติ แล้วก็ save เอส วี ซี ก็
XGBoost มันยัง
มันดีมั้ง เอส วี ซี ก็ดีนะแค่ขนาดมันใหญ่ เอส วี ซี
ทำไมเราถึงใช้
ย่อ
XGBoost
ทำไมฉันถึงใช้ใช่ไหม หาเอาเองอยู่แล้ว จริงๆแล้วก็มีดิวแนะนำมา ดิวแนะนำผ่านไอ้นี่มา บอกว่าจะบอกว่าถ้ามันต่ำก็ใช้อันอื่นนะ เราก็เลยไปหาหาอันอื่นมาแล้วเราก็พยายามเอาสามโมเดลนั้นมาผนวกกันก็เลยใช้ voting classifier แต่ไม่ได้ใช้หรอกโมเดลมันขนาดใหญ่เกินมันเกินมันโหลดยาก มันไม่สามารถส่งขึ้น Git ได้ก็เลยไม่ได้เอา ไม่ได้เอาอันนี้แต่นี่เรา train โมเดลเยอะเฉยๆแต่ว่าได้ใช้จริงๆเราใช้แค่เดียว แล้วก็ save save ไป แค่นั้นแหละ ก็ไม่มีอะไรในการ train โมเดลเสร็จแล้วทำแค่นี้เลย
แล้วเราใช้โมเดลไหน
เรา จังไปเบิ้งใน part นานาแต่คิดว่าใช้ XGBoost อันนี้คือเรา train โมเดลเสร็จแล้วเรามีโมเดลไว้ในมือแล้วนะ
เรามีโมเดลสอง
ช่างมันจะมีโมเดลเขียนช่างมัน ขอแค่เรา save โมเดลมันไหนไว้แล้วเราจะใช้โมเดลไหน อันนั้นจะอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือ
ต่อไป
ซื้อสินค้าเข้าร้าน
จะเป็นส่วนของ Docker ตัวที่สอง
เราจะมี ถูกปะ
เนี้ย Docker ตัวที่สองแล้ว
ขายสินค้าให้ลูกค้า
ก็คือ car brand card
ลูกค้า
เอาเอาโค้ดเข้าไปเห็นยังอะ
ตัว product แล้วออเดอร์
car brand card
มาเก็บรายการมาให้เขาอะไรมาให้ครบ
car brand card <coughs> มีไฟล์อะไรบ้างเนี่ย car brand card จะเขียนคล้ายๆกับไอ้
การตรวจสอบสินค้า
gen hog เมื่อกี้เลย
เรา
เขียนคล้ายๆกันอ่ะมาดูที่ main ก่อน
หน้าตัวนี้
ว่าใน main เราทำอะไรไว้บ้าง
หรือระบบก็จะตรวจสอบเองแล้วไอ้จะ method
ไอ้ใน main เนี่ยเราก็สร้าง
ไม่มี method ตรวจสอบ
เอ่อ method post ขึ้นมาเนาะ method post เราทำการรับอะไรบ้าง
เราจะทำตัว method ไว้เลย
method post เนี่ย
นั่งนั่ง
เราทำการอ่า
เช็ค
รับอันนั้นอะรับส่วนที่เป็น body อะรับ
ก็คือตรวจ
ถ้าเปิดใน Postman อะต้องเปิดใน Postman ดูประกอบ
ตรวจว่าไหนเหลือสิบก็จะ
มันจะได้เห็นภาพเพราะว่าเราไม่ได้เขียนเว็บ แกเปิด Postman ดู
เหมือนเขาคิดกลุ่มเดียวก็จะมีในตอนนี้
ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกัน
ที่ไหน ไม่ยังมีสต็อก อ๋อทำไมไม่กลับล่ะเพื่อน
ตาแดงแล้ว
เกรงใจเกรงใจใคร
กลับเลยก็ได้เสร็จแล้ว
ขออนุญาตนะครับทุกคน
ลาจ้าไอ้ตูนจะรีบตัวแค่
รู้เฮ็ดก็เด็กด้วย
หนังข้อตกตาแดง
มึงไม่เห็นใจเพื่อนไง
นี่ได้ว่าแล้วว่ารู้สึกผิด
มันให้งูสึกกิน
<laughs> อ่าแกแกเปิดหรือยัง
จักหน่อยตามันถลนออกมาแล้วนะ
แกแกได้เซฟไว้ไหม
ทีนี้
มาดูนี่ไหม
เราเช็คสต็อกได้
วนมาดูนี่ไหม
การซื้อสินค้าเข้าร้านในทุกๆสิ้นเดือนคือเขาสั่ง
บ่ฟังละบ่ไป
จะไปแน่
อันนี้เป็น flow ของเรา
แสดงว่าเพื่อนบ่
คือ flow
อืมเป็นหนังโซหลีฮะได้คะแนนเพิ่ม
อ่า แต่ว่า
บอกมาไปเห็นบ่เป็นคือกัน
กับกอมาแม่อาจารย์แต่อาจารย์กับหูยแล้วมันบอกกันนี้อยู่แล้ว
เออ
เราต้องผิดไปเลย
เออ
อันเนี้ย
เขาเขาจะกลับอะไรล่ะ
ก็ ก็หูยต้องมาเฮ็ดบ่ได้บ่คือ
อ่ะที่บอกใช่ไหมว่าสร้าง
ก็คือ
ว่าสร้าง pointer เอ้ยสร้างไอ้ method post ไว้ใช่ไหมเห็นไหมเราใช้ method post
อะไรอย่างนะสมมติว่าถ้าเราไปทำงานอ่ะ
ก็จะ manage
อันนี้คือแบบว่าจะมีตัวอย่างโค้ดให้ถึงนั่นถึงนี่แล้วก็ไปทำต่อเองใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าต้องซื้อสินค้า
แล้วถ้าเราไปทำงานแล้วไม่มีไอ้เหี้ยอะไรมาให้
นั่นแหละช่วงช่วงตอนช่วงตอนที่การ train โมเดลไงไอ้ไอ้ train โมเดลอาจารย์ไม่ได้มีโค้ดอะไรให้นะเราต้องจับนู่นจับนี่แล้วก็มา train ของเราเอง
ทีนี้
แต่แต่อาจารย์ก็ให้อันนั้นอันนี้มาไงให้โค้ดส่วนนั้นส่วนนี้เรามาใช่ไหม
เขาจะทำการตรวจสอบก่อน
เอออย่างน้อยก็มีที่เคยเรียน
แล้วแล้วไม่ไม่
ไม่ตอนเราไปทำงานจริงๆเราก็จะเอาพวกนี้แหละ
แล้ว
อืมหรือไม่ก็ไปหาในเน็ตว่าการ
อืม
train โมเดลอะไรเนี่ยมันต้องใช้ Data ที่มันแบบ
เป็นแบบไหน
เป็นคอลัมน์นี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้แล้วก็ฟิตเข้าไปแล้วก็ต้อง normalize ยังไง
เน็ตอยู่ดี
อืมก็หาในเน็ต
ที่ยากจริงๆทฤษฎีมากกว่าว่าจะใช้ตัวไหน
เออแล้วก็อาจารย์บอกว่าไอ้เราอ่ะเราเป็น gen ที่ไม่ไม่ต้องไปสร้างแต่เป็น gen ที่ต้องรู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีแล้วจับมาผนวกกันยังไงเพื่อให้ประสิทธิภาพ
ดึงมาใช้ยังไง
อันนี้ดียังไงอันนี้ดียังไง
มันดีขึ้น เออแล้วมาจับรวมกันยังไงเพื่อให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้น อ่ะอันนี้เราสร้างเป็นแบบโพสต์ไว้ใช่ไหมเนี่ยก็โพสต์ตามด้วย endpoint ตามนี้อ่ะ endpoint ตามนี้เลย endpoint ตามนี้เสร็จปุ๊บ เราจะส่งอะไรเข้าไปใช่ไหมเราส่งไอ้รูป base หกสิบสี่นี่แหละ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นตัวอย่างเงี้ย base หกสิบสี่ใช่ไหมมันจะมีส่วนหัวนี่เห็นไหมส่วนหัว
น้ำอ่ะ น้ำเอง
เนี่ยส่วนหัวเห็นจะเห็นคอมมานี่ไหม คอมมานี่จะแบ่งส่วนหัวอันนี้คือส่วน Data ส่วนหัวกับส่วน Data ปุ๊บส่งมารับมามาเก็บไว้ที่ item item ปุ๊บ item ส่งไปเป็น JSON ส่งไปที่ GenHawk เพราะว่าเราได้ base หก base หกสิบสี่มาใช่ไหม ส่งไปที่ GenHawk GenHawk ก็จะไปอ่าน base หกสิบสี่นั้นแปลให้มันเป็นรูปภาพเอารูปภาพนั้นไป gen เป็นค่า Hoc มา มันก็จะได้ค่า Hoc กลับมาให้เรา ไงมันเป็น step ของไอ้นั่นเลยเสร็จปุ๊บ <coughs> เอาค่า Hoc
อันนี้คือเอาไปเรียกหมดไอ้ Docker เหรอ
ใช่ใช่ไอ้นี่มันจะไปเรียกใช้ Docker
ไอ้อันนั้นนะ Kaban ไหมหรือว่าไปฮอกเลย
ใช่ค่ะ Kaban Kaban ก็ขึ้น Docker เหมือนกัน Kaban ก็จะขึ้นเป็น service ตัวหนึ่งให้เราเรียกใช้เหมือนกัน
อันนี้ไม่หมายถึงว่าตรงฮอกอ่ะก็คือมันจะไปไปหาคาคาแบนใช่ไหม
กวม Kaban ไปหา Hoc แล้วให้ Hoc ค่อยกลับมาหา Kaban
ทำไมกันหาออก
เรารับรูปที่เป็น base หกสี่มาเลยใช่ไหม
ใช่ อ่ะตอนนี้ Postman เราคือ front ใช่ไหม ไอ้ car image เนี่ยอันนี้คือ base หกสิบสี่ ส่ง base หกสิบสี่ไปหา Kaban Kaban ส่ง
ส่งไป เลย
car image ไปใช่ base ส่ง base หกสิบสี่ไปเลยเสร็จปุ๊บไอเนี่ยจะไปทำงานของมันเองแล้วมันก็จะส่งเลข Hoc กลับมาให้เราแล้วมันก็จะไปทำการ predict เนี่ยกำลังจะพูดต่อค่า Hoc
สรุปคือเราก็ไม่ต้องใช้ base หกสิบสี่ทั้งสองอัน
ก็นี่ไงได้ใช้ตอนที่มันส่ง ถือว่าได้ใช้ไหม
ก็มันเป็น base หกสิบสี่แล้วแกบอกว่าแกส่ง base หกสิบสี่ไป
นี่ไงส่ง base หกสิบสี่ไหมล่ะ
ไม่เข้าใจ
อ่ะอ่ะสมมติถ้าเราส่งอันเนี้ยจะจะถือว่าเราส่ง base หกสิบสี่ไหม
ฉันก็นึกว่าแกส่ง base หกสิบสี่ที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะก็คือไปใส่ในฮอกได้เลย ใช่ไหม
มันทำ
ก็คือมันสามารถเอาอันเนี้ยไปใส่ในฮอกได้เลยไหม
มึงออกให้งงกูอะ
น่าโง่ใช่ไหม
โอ้เสียอธิบายยังไงอ่ะแบบ สำหรับแกฉันอาจจะไม่เข้าใจคำถามแกมันเลยตอบไม่ตรงจุด เอ่อเดี๋ยวเราฉันฉันกลับไป Hoc ก่อนนะ Hoc ใช่ไหม Hoc เตรียมรับ อยู่ที่ main Hoc เตรียมรับเนาะมันทำ method นี้ก่อนเนาะ
อ่ะ
นี่เนาะ endpoint ของมันเนาะ
อืม
อ่า เราทำการส่ง base หกสิบสี่มาให้มัน นี่ base หกสิบสี่เรานี่มันอยู่หน้าตานี้ ปุ๊บมันเอา base หกสิบสี่เราเนี่ยไปอ่านต่อใน method นี้
อ่านเฉย
ใช่เพราะว่า base หกสิบสี่มันไม่ใช่รูปภาพ
ว่าแอป
มันจะเอา base หกสิบสี่ไปแปลงเป็นรูป เนี่ยคือบรรทัดนี้เลยนี่บรรทัด decode นี่
ๆมันเอาไปแปลงเป็นรูป
ใช่
แล้วก็เอาไปใส่ในฮอก
ใช่เอารูปไป gen เป็น H O C มาให้เรา
มันเป็นรูปแล้วใช่ไหม
เนี่ย
เราเปิดรูปมาดูเลยเลยได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้เปิดรูปออกมาดูได้เลย
โอเค
ตรงตรงจุด
โอเค
ตรงจุดแล้ว อ่ะ กูหัวใส่ระบุ <laughs> อ่ะพอเราได้ H O C มาแล้วใช่ไหม H O C มาเสร็จปุ๊บเอา H O C นี่แหละไป predict
เอาฮอกไปแทงเอาโล่มากัน
มันสต็อก
เอี่ยง
นั่นหอก
อันนั้นมันหอก <laughs> อ่า
แต่ละคน
อ่า
กระนางงูไปเลย
ในการ predict ใช่ไหมอันนี้เราเราเขียนอันนี้ของเราเองเนาะก็ส่งโมเดลไปแล้วก็ส่งส่งส่วนที่เราจะ predict ไปเนาะ ไอ้โมเดลฉันโหลดมาแล้วอ่ะเนี่ย ฉันใช้ XGBoost เรา save ไปแล้วเราก็โหลดมาใช้ได้เลย โมเดลเราอ่ะ
อ่ะเราก็ส่งโมเดลไปเลย
แล้วก็ปึ๊กไปทำงานต่อตรงนี้ในการ predict ใช่ไหมไม่รู้จะเขียนแยกไฟล์กันทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามันเขียนไฟล์ใส่ไฟล์เดียวกันได้ก็คือเอาโมเดลมาจุด predict เหมือนเดิม predict โดยใช้ค่า H O C อันนี้ reshape มันเฉยๆเพราะว่าถ้าไม่ reshape เดี๋ยวมันจะเข้าโมเดลอะไรมันไม่ได้นั่นมันเป็นส่วนประกอบย่อยๆของมันปุ๊บแล้วก็เอา มา match กันกับไอ้ array ตัวเนี้ย
ในครั้ง
มา match กับ dictionary อืมมันเรียกว่า dictionary เอามา map กัน ว่ามันจะได้ตัวอักษรตัวไหน ปั๊บปั๊บปั๊บมันก็จะตอบมาเป็น car อันนั้นเลย เนี่ยก็จบแล้ว
มีการสั่งซื้อเร่งด่วน
easy ปะ
เสร็จละ
อืม
มันโคตรง่ายเลยเหรอแม่
ใช่พอพอพอพูดเนี่ย
แต่พอไปทำมันก็ง่าย
ใช่ใช่ไปทำปุ๊บมันจะมียิบย่อยยิบย่อยของมัน
โง่
ไอไอไอ part นี้แหละที่กูโคตรจะรออะกูแก้กับบักแม็กวันนั้นอ่ะบักแม็กพากูแบบ
ตอนแรก
ส่วนไอ้ reshape นี่ก็จำไม่ได้แล้วว่าต้อง reshape ให้มันเป็นหน้าตาแบบไหน
เสร็จแล้วแม่นบ่
เสร็จแล้ว